รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Timeline Suthichai หยุ่นครับ ผังรายการของ Nation TV ตั้งแต่ 1 มิถุนามีการปรับเปลี่ยน รวมไปถึง TimelineSuthichai หยุ่นด้วยครับ จาก ปกติ 1 ทุ่มวันอาทิตย์มาเป็น 4 ทุ่มครึ่งวันเสาร์ ถึง 5 ทุ่ม และวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งถึง 5 ทุ่ม แปลว่ามี 2 วัน วันละครึ่งชั่วโมง เสาร์และอาทิตย์ เพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะแนวทางการดูทีวีรายการนี้ของท่านผู้ชมครับ ก็แปลว่าจะเป็นช่วง Prime Time และก่อนเข้านอน ได้รับรู้เรื่องของไทม์ไลน์ที่เราวิเคราะห์เรื่องราวระหว่างประเทศที่คนไทยต้องสนใจและเกี่ยวข้องกับประเทศไทยในหลาย ๆ ด้านครับ วันนี้เรื่องร้อนที่สุดเรื่องหนึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ไม่พ้นเป็นเรื่อง FIFA Corruption การตั้งข้อหาเจ้าหน้าที่ ทั้งคนที่เป็นกรรมการบริหารรวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง 14 คน และแน่นอนครับ เมื่อประธาน FIFA เซป แบลตเตอร์ แรกเริ่มเดิมทียืนยันว่าจะดำรงตำแหน่งต่อไปเลือกตั้งใหม่มีเสียงส่วนใหญ่ให้เขา เขาจะเดินหน้าบริหาร แต่ผ่านไปไม่กี่วัน แบลตเตอร์ก็ตัดสินใจลาออก เพราะ แททนแรงกดดันที่มาจากหลายด้าน และผมก็เชื่อครับว่ามีหลักฐานหลายอย่างที่ผู้ที่สอบสวนกำลังคิดว่าจะโยงไปถึงตัวแบลตเตอร์เอง ถึงแม้ณนาทีนี้ยังไม่ชัดเจนก็ตาม แต่ว่ามีการเปิดเผยเป็นระลอกระลอกออกมาว่ามีการให้เงินสินบนจริงครับ คุณนพจักรไปเปิดแฟ้มทั้งแฟ้มเก่าแฟ้มใหม่ และดูจากการเปิดเผยล่าสุดนี่ มองภาพว่า FIFA เนี่ยจะรอดไหมครับ
FIFA แบบที่เป็นอยู่มีการถูกตั้งคำถามครั้งใหญ่ครับว่าควรจะกำหนดทิศทางใหม่ไหม
ครับ
กับการทำงานของ FIFA แต่ถ้าพูดถึงตัวบุคคลไม่รอดครับเซป แบลตเตอร์ คงจะใกล้จุดสิ้นสุด การครองอำนาจของเขายาวนานกว่า 18 ปี
ใช่
แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างตอนนี้นี่อย่าว่าแต่แค่มีอำนาจเลยครับ
ครับ
พยายามเอาตัวรอดหนีจากคุกหนีจากตารางตอนนี้ก็หนีกันหัวซุกหัวซุนครับ
คิดว่าแบลตเตอร์นี่จะโดนข้อหาด้วยไหม เพราะว่าจนถึงวันนี้เนี่ยการกล่าวหาโดยกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยก็ยังไม่โยงไปถึงสาวไม่ถึงเขา
ผมว่าประเด็นเรื่องของคดีความเรื่องของการทุจริตเนี่ย
อืม
แบตเตอร์น่าจะมีส่วน เพราะว่าเป็นไปได้ยากมากคนที่มีอำนาจมากขนาดนั้น
ครับ อืม
แล้วที่ผ่านมาคนรอบข้างนี่เกี่ยวพันกับการทุจริตหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของ
อืม
FBI
อืม
กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐว่าจะใช้นโยบายทางรัฐศาสตร์ทางการเมืองอย่างไรว่าจะจัดการกับแบตเตอร์เลยเพราะว่าที่ผ่านมาคนที่อยู่ตำแหน่งหัวสุดก็อาจจะถูกละเว้นเอาไว้เพราะว่าไม่อยากที่จะกระทบถึงเรื่องของการทำงานในอนาคต
อืม ครับ อืม อืม ก่อนเราจะเข้ารายละเอียดเนี่ยมีคำถามว่าสหรัฐมาเกี่ยวได้ยังไงสหรัฐมาสอบเขาได้ยังไง
ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่าการที่เข้ามาสอบครั้งนี้เป็นเพราะว่าการโอนเงิน
อืม
ธุรกรรมทางการเงินต่างๆเนี่ยเกี่ยวพันกับสถาบันทางการเงินของสหรัฐ
หมายความว่าเส้นทางเงินเนี่ยมันผ่านสหรัฐฉะนั้นสหรัฐก็มีสิทธิ์ที่จะไปสอบสวนย้อนไปถึงว่าใครเป็นคนให้สินบนใครใครมีพฤติกรรมคอร์รัปชันอย่างนั้นเหรอ
ทั้งหมด ใช่ครับอันนั้นเป็นสิ่งที่สหรัฐกล่าวอ้างแต่ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นฝั่งตรงข้ามมองเข้ามาก็บอกได้ว่าเนี่ย
ครับ
เป็นการเมืองทั้งนั้น
ใช่ไหม
โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา
อืม
ขนาดว่าคนอเมริกายังพูดเลยว่า นี่เราไปยุ่งในสิ่งที่เราแทบจะไม่ได้สนใจเลยนี่หว่าเนี่ย คือ
อเมริกันก็ไม่สนใจฟุตบอลอะไรมากมาย
ไม่สนใจฟุตบอล
ใช่
เขางงกันมากว่า
อืม
เรากลายเป็นตำรวจที่ไปจัดการเรื่องที่เราไม่สนใจตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคนทั่วโลกตอนนี้เชียร์เรามาก
อืม เออ
ถึงขนาดมีการพูดตลกกันว่าที่ผ่านมาสหรัฐเรียกกีฬาประเภทนี้ว่า
อ่า
soccer
ใช่
คนทั่วโลกเรียกฟุตบอล
<laughs> ใช่
คนยุโรปตอนนี้บอกเลยถ้าเกิดว่า
อืม
อเมริกันจัดการแบตเตอร์ได้สำเร็จ
อ่าฮะ
ต่อไปนี้จะเรียก soccer ไปเลย
<laughs> ทั่วโลกจะเรียก soccer ตามเพราะว่าคำว่าฟุตบอลในอเมริกันเนี่ยหมายถึงฟุตบอลอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นฟุตบอลที่เรารู้จัก
ฮะ ครับ
เป็น soccer ที่ว่านี่แหละครับฉะนั้นเขาอ้างว่าเมื่อเส้นทางการเงินผ่านสถาบันการเงินของเขา กฎหมายเนี่ยอนุญาตให้เขาเนี่ยสามารถไปจับเอาใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคอร์รัปชันแต่ก็มีคนมองครับว่าอ๋อสหรัฐเคยพยายามที่จะเป็นเจ้าภาพจัด World Cup แล้วก็ไม่สำเร็จมั้ง
ครับสหรัฐเคยเป็นเจ้าภาพในปี 1994 หลังจากนั้นก็มีความพยายามอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จแต่ที่สำคัญคือสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพันธมิตรกัน
อืม ครับ
ในเชิงของ FIFA ในเชิงของฟุตบอลซึ่งอังกฤษ
อืม
เคยพยายามจัดฟุตบอลโลกอยากเป็นเจ้าภาพในปี
ครับ
2018 แต่แพ้ให้กับรัสเซีย
อืม
ซึ่งเป็น
<laughs> คู่รักคู่แค้นกันเนี่ยนะอืม
คู่รักคู่แข่งนอกจากในสนามการเมืองระดับโลกแล้วเรื่องของกีฬาก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันแล้วเรื่องฟุตบอลโลกเป็นสิ่งสำคัญมากคุณสุทธิชัย
อืม ครับ
ดูจากรายได้รายรับของ FIFA นะครับ
มหาศาล
ฮะ
อืม
นี่นะครับเป็นแม่น้ำเส้นใหญ่ที่สุด
ครับ
กว่า 80% คือรายได้จากฟุตบอลโลกเพราะว่าฟุตบอลที่แข่งกันทุกปีเนี่ยเป็นรายได้ของแต่ละประเทศฟุตบอลลีกนี่คือไม่เกี่ยวกับ
อืม อืม
FIFA
ครับ
เพราะฉะนั้น FIFA ย้ำมากเรื่องของฟุตบอลโลกเนี่ยต้องจัดให้ยิ่งใหญ่
อืม อืม
ต้องจัดให้อลังการ
ครับและนี่คือเส้นทางการเงินของ FIFA ซึ่ง รายได้รายจ่ายนี่ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยเป็นธุรกิจมโหฬารมหาศาลเลยนะครับเดิมทีเราคิดว่า
ครับ
FIFA ในฐานะเป็น องค์กรเกี่ยวกับการจัดฟุตบอลโลกเนี่ยก็คงจะเป็นเพียงแค่จัดให้มันดีที่สุดให้คนดูได้ประโยชน์ที่สุดให้มีการแข่งขันที่เป็นธรรมที่สุด
ครับ
เรื่องกำไรเรื่องธุรกิจเนี่ยไม่น่าจะเป็น วาระสำคัญที่สุดของการทำงานแต่ไปไปมากลายเป็นว่าเงินทองเนี่ยเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพที่จะแข่งกันใครได้หรือสปอนเซอร์หรือลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอด
ครับ ครับเรื่องเงินเนี่ยมันมหาศาลมากจนทุกวันนี้เนี่ยเราลืมไปแล้ว
ครับ
ว่า FIFA เนี่ยเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร
ถูกต้อง
FIFA เนี่ยมีศักดิ์หรือว่ามีหน้าที่เนี่ยเท่าๆกับ WHO องค์กรอนามัยโลก
อืม อืม
เท่ากับ FIBA ซึ่งดูแลเรื่องของมวยหรือว่าวอลเลย์บอลกีฬาอื่นคุณสุชัยถ้าเกิดเราย้อนถามไปมีใครรู้จักประธานของ FIBA
ก่อนหน้าแบลตเตอร์นี่นะ
หรือว่าก่อนหรือว่าก่อนแบตเตอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่
ใช่
คือแบตเตอร์เนี่ยเป็นประธานองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรคนแรก
อืม
ที่มีบทบาท
อืม
ถึงขนาดว่าผู้นำโลกนี่โอ้โหศรัทธามากหมายถึงว่าผู้นำในหลายๆประเทศ
และบารมีเขาเนี่ยสูงถึงขั้นที่ว่าใครต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพเนี่ยจะต้องมาสู่ฮกกันเลยนะ
ใช่ครับ
และจะต้องมา พยายามเกลี้ยกล่อม ให้เขาเนี่ยทั้งที่จริงๆเนี่ยมันก็มาจากเสียงโหวตของสมาชิกนะ
ใช่ครับ
มันไม่น่าจะว่าประธานคนเดียวสามารถจะชี้เป็นชี้ตายว่าใครจะได้หรือไม่ได้แต่กลายเป็นว่าพอเขาอยู่นาน ถ้าเรียกว่าฝังรากไว้เลย17 ปีเข้าปีที่18เนี่ยทำให้เขาเนี่ยเป็นเจ้าพ่อของ
ใช่ครับ
FIFA ทุกคนเกรงขามแล้วเมื่อเขามีสิทธิ์ที่จะบริหารงบประมาณได้ให้ประเทศไหนสมาชิกไหนได้อะไรเอาไปพัฒนาฟุตบอลอย่างไรและสามารถที่จะเอาใจประเทศนี้ไม่เอาใจประเทศนี้ก็ทำให้เขาสร้างบารมี
ครับ
อย่างที่ใครต่อใครแรกเริ่มเดิมทีก็คงไม่ได้คิดว่าเป็นประธาน FIFA จะมีอิทธิพลได้มากขนาดนี้
ใช่ครับแล้วต้องบอกว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่สำคัญ
อืม
กับอิทธิพลทางการเมืองในหลายๆประเทศแล้วการที่เซป แบลตเตอร์เนี่ยมีอิทธิพลในวงการฟุตบอล
อืม
ก็ทำให้เขาเนี่ยมีอิทธิพลต่อโลกด้วย
ใช่
ผู้นำประเทศเล็กๆ
อืม
ทุกวันนี้ถ้าเกิดเซป แบลตเตอร์เดินทางไปไหน เขาเป็นกรรมการนะครับคุณ Suthichai ต้องย้ำก่อนว่าเขาเป็นเพียงแค่กรรมการเท่านั้นเป็นแค่ เป็นถ้าเกิดเปรียบเทียบก็เหมือนข้าราชการคนหนึ่งอ่ะคือทำงานบริหารจัดการเฉยๆแต่เวลาเขาไปประเทศไหนโดยเฉพาะประเทศเล็กๆทุกคนต้องมาต้อนรับเขา
ใช่ อ่า ครับ ใช่เพราะเขาสามารถจะบอกได้ว่างบประมาณเนี่ยจะมาหรือไม่มา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบ่งบอกมาก ใช่
เขาสามารถจะบอกได้ว่า คะแนนเสียงที่ใครจะได้เป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปเนี่ยก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปนาวโนมใครต่อใครได้
ใช่แล้วก็เขามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าประเทศอยู่อยากเป็นเจ้าภาพแข่งฟุตบอลสักทัวร์นาเมนต์หนึ่งไหม
เออ
อยากมีนักเตะดังๆที่คนทั่วโลกเนี่ยมาเหยียบประเทศอยู่ไหม
เออ
ซึ่งตรงนี้ทำให้ทั่วโลกง้อเขา มาย้อนดูปูมหลังของเซป แบลตเตอร์
ครับ
ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลครับไม่ได้เป็นโค้ชฟุตบอล
ครับ
ตอนวัยรุ่นจนถึงช่วงทำงานแรกๆเนี่ยไม่เคยทำงานเกี่ยวข้องกับฟุตบอลเลย
แล้วตัวเองก็ไปเตะฟุตบอลด้วย
ไม่ได้เตะฟุตบอลเนี่ยนะครับแต่ว่าทำงานด้าน
ครับ
PR ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ไปทำงานในบริษัทนาฬิกาไปทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ
ต่อมาเนี่ยก็จับพลัดจับผลูได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ FIFA แล้วก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธาน FIFA ช่วงแรกเนี่ยก็คือเป็นมือขวาของ โจอัวฮาเวลานช์
เวลาตอนนั้นก็คนก่อนหน้านี้แหละ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เรียกว่ามีชื่อเสียงแต่ว่าไม่ได้โด่งดังเท่ากับเซปแบลตเตอร์หลังจากนั้นพอเข้ามาทำงานเนี่ยช่วงแรกก็ยังราบรื่นดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าคุณสุทธิชัยสังเกตได้
ครับ
เริ่มมีกลิ่นตุตุว่าเอ๊ะนักข่าวทำไมคนนี้ทำงานแปลกๆนี่นะครับช่วงแรกทำงานไม่มีปัญหาอะไรแผลแรกคือเรื่องคำพูดเป็นหนึ่งใน
อ่า อืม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  ตั้งแต่ปี04แล้ว
ปี 04ตอนนั้นมีคน
อืม
หาวิธีการที่จะทำให้ฟุตบอลหญิงเนี่ยมีคนดูมากขึ้น
อืม
เซปแบลตเตอร์ไม่รู้พูดจริงพูดเล่นบอกว่ากางเกงของฟุตบอลหญิงเนี่ยมันยาวไปใส่ให้มันสั้นลงสิโอ้โหคนวิจารณ์กันว่าโอ้โห
ครับ เออ นี่ไงก็บอกว่า they could for example have tighter shorts กางเกงสั้นให้มันรัดรูปมากขึ้นหน่อยแล้วก็สั้นขึ้นอีกหน่อย
ฮะ โอ้โหเฟมินิสต์ประท้วงกันใหญ่โตครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาประมาณ 4-5 ปีหลังจากที่ครองอำนาจ
อืม
เป็นธรรมดาคนพอมีอำนาจนานๆเข้าก็เริ่มแสดงตัวตนของตัวเองมากขึ้น
อืม
กรณีการทุจริตต่างๆก็เริ่มต้นช่วงนี้แหละครับ
ไอ้กลิ่นที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยมันความจริงเราก็ได้ยินมาตลอดนะแต่ทุกครั้งที่มีการสอบสวนมันก็จะจบลงได้บอกว่าไม่เจออะไร
ตอน ครับ ครับ
ข้อกล่าวหานี่ไม่มีพื้นฐาน คงมีการอิจฉากันมั่งคงมีการแข่งขันกันมั่งแต่พวกเราเนี่ยมีความมั่นใจว่าไม่มีประเด็นปัญหาเรื่องฉ้อโกงหรือเรื่องสินบน ทุกคนก็เลยโอเคผ่านไปไม่ใช่ครั้งเดียวนะ
ครับ
หลายครั้งที่มีข้อกล่าวหาทุกครั้งก็ตั้งกรรมการสอบ
ครับ
แต่ว่าตั้งกันภายในมากกว่า
ใช่ครับ
ไม่ใช่ใคร
They were the raids that shook FIFA in America and in Zurich, and the repercussions of the
ก็ตามแต่ที่มาจากข้างนอก อย่าง FBI CIA ของสหรัฐ
ใช่
dawn raids, arrests, and allegations of bribery and corruption
ครั้งนี้เนี่ย สหรัฐเป็นคนริเริ่มแต่ดูเหมือนว่าถ้า ไปเจาะ เรื่องนี้จริงๆอ่ะ
just don't. Two vice presidents on charges of fraud and racketeering,
สหรัฐหรือกระทรวง ยุติธรรมเนี่ย FBI เนี่ยได้ เบาะแสมาจาก
part of a US prosecution against four.
คนที่อยู่ วงในใช่ไหม
ใช่ครับที่ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าเริ่มมีการออกมาแฉ
อืม อืม
เริ่มมีการออกมาให้การของคนที่เคยเป็นกรรมการคนที่อยู่เคียงข้างเซปแบลตเตอร์ทั้งนั้น
อืม ครับอื ม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
To elect a new president expected to take place between
เรียกว่าระเบิดลูก
อืม
สำคัญเนี่ย
December and
น่าจะ
ครับ
March next year.
เป็นตอนที่ถูกจับทั้งหมด
The 79-year-old Swiss
14 คน
ครับ
national was elected to the
อันนั้นคือแผ่นดินไหวครั้งหลัก
ใช่
presidency last Friday.
โอ้โหถูกจับไป 9 คนนะครับ
อืม อืมอืม
Years building
นี่อันนี้คือคนรอบข้างของเซปแบลตเตอร์ที่ต้องบอกว่านาทีนี้เนี่ย
คือนี่โดนข้อกล่าวหาหมดเลย
ครับล้มเกือบจะทั้งกระดานแล้ว
อืม ครับ
สำหรับเซปแบลตเตอร์คนตั้งคำถามว่าอยู่มาได้17
อืม
ปีก็ยัง พูดตามตรงคืออดทน
อืม
อึด
อืม
สู้กับแรงกดดันได้ทำไมถึงตอนนี้ยอมแพ้
อืม
ภาพนี้น่าจะอธิบายได้ดี
ใช่ว่ามันเหมือนกับว่ามันน้ำมันท่วมมา ตอนแรกก็อยู่หน้า หมู่บ้านตอนนี้เขาก็เข้ามา
ครับ
หน้าประตูแล้วล่ะ และอย่าลืมนะว่าเขาเนี่ยมี คนที่ เขาอาจจะคิดว่าเป็นพวกเขาเนี่ยแต่ผมเชื่อว่า FBI เนี่ยได้
ครับ
หลังจากที่ดูหลักฐานเส้นทางการเงินแล้วเนี่ยก็ค่อยๆแอบไปคุยกับคนที่ไม่พอใจเขา
ใช่ครับ
แล้วก็มาเปิดเผยตัวเลขมาเปิดเผยให้เบาะแสก็ไปค้นต่อว่า เส้นทางการเงินไหลไปไหนมาบ้าง
ครับผมหนึ่งในนั้นที่คุณสุทธิชัยว่าเป็นไปตามนั้นครับคือความจริงคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หักหลังเซปแบลตเตอร์
ครับ
แต่ว่าตอนที่เขารับเงินหรือว่าตอนที่เขาเอี่ยวกับการทุจริตต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นกระบวนการที่เขาปฏิเสธไม่ได้ก็ได้
อืม อืม ครับ
หนึ่งในนั้นคือชักเบลเซอร์นี้เป็นกรณีล่าสุดเลย
อืม ครับ
ชักเบลเซอร์เป็นอดีตกรรมการของ FIFA
อืม
คนนี้นะครับชักเบลเซอร์
ครับ ครับ
เป็นชาวอเมริกันด้วย
อืม
ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
เขาเคยเป็นผู้บริหาร FIFA
ครับ
และผมก็เชื่อว่า FBI เนี่ยได้ข้อมูลจากเขาไม่น้อยทีเดียวเขายอมรับไหมว่ามีการให้สินบน
ใช่ เขายอมรับเลยครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยรับสินบนเลย
จากใคร
จากประเทศที่มีโอกาสได้เข้าชิงในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกเขาบอกมาว่า
อืม
บอลโลก 1998 ครั้งนั้นฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ
ใช่อืม
กับบอลโลก 2010 แอฟริกาใต้เป็นเจ้าภาพ
อืม ครับ
2 ครั้งที่เขารับเงินจากชาติที่ท้าชิงกันคืออาจจะเป็นมารยาทที่เขาไม่พูดว่าเป็นประเทศไหนแต่เขาบอกว่ามีประเทศที่กำลังท้าชิงกันอยู่
อืม อืม ครับ อืม
แล้วปี 98 กับ 2010 เนี่ยเขารับเงินแน่นอนที่สำคัญเขาบอกด้วยว่านอกจากเขาแล้ว
อืม
กรรมการในชุดนั้นส่วนใหญ่ก็รับกันเกือบทั้งนั้น
อ๋อครับ
แต่ว่าหนึ่งในนั้นคือความพยายามในการออกมาสร้างภาพบวกให้กับตนเอง
ช่วงหน้า
อืม
คุณชัยทราบไหมครับว่าเซปแบลตเตอร์ทำหนังเกี่ยวกับตัวเองด้วย
สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
นอกจากเรื่องของเจ้าภาพฟุตบอลโลกแล้วชักเบลเซอร์ถือว่าเป็นแรงกดดันถาโถมระลอกล่าสุดที่ชัดเจนเพราะว่านอกจากเรื่องเจ้าภาพแล้วเขายังพูดด้วยว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลโลกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์หลักๆในช่วงปี
อืม อืม
2000 เป็นต้นมาจนถึงประมาณปี
อืม
2006 ที่เขายังอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การทำงานเนี่ย
ครับ
ก็มีการติดสินบนกันมาตลอด
อืม
เพราะว่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลโลกเงินมหาศาลครับ
ใช่
คนไทยต้องเสีย
<laughs> ดูสิของไทยเองคิดดูที่ว่าไปแข่งกันเองภายในเนี่ยทำให้
ฮะ
ราคามันพุ่งขึ้นมามากมาย แล้วก็แน่นอนการวิ่งเต้น
ครับ
การเจาะเข้าไปใครได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์เนี่ยมันกลายเป็นว่าอำนาจมาอยู่ที่คณะกรรมการบริหารมากทีเดียว
ใช่ครับแล้วแต่ละคนตอนนี้ก็เริ่มถูกแฉมาทีละชื่อ2ชื่อนะครับอีกหนึ่งคนคือเจโรม วัลเก้
ครับ
เจโรม วัลเก้เนี่ยเป็นมือขวาของเซป แบลตเตอร์ซึ่งคนนี้เนี่ยถูกนักข่าวของ New York Times ทำข่าวสืบสวนสอบสวนเขาบอกว่าเป็นผลงานชิ้นเอกเลยตอนนี้แฟนบอลทั่วโลกกำลังสรรเสริญวงการสื่อสารมวลชน เรื่องของฟุตบอลครั้งนี้เนี่ยพลิกโฉมเพราะว่านักข่าวไปเจาะไปลุยเรื่องนี้แล้วเจโรม วัลเก้ก็มี
ครับ
รายงานว่าได้รับเงิน10ล้าน ในการเกี่ยว
10 ล้านเหรียญนะ
10ล้านเหรียญในการพัวพันเกี่ยวกับเจ้าภาพฟุตบอลโลก
และนิวยอร์กไทมส์ครั้งนี้เนี่ยผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า คงจะรู้อะไรจากวงในของ FBI และ CIA พอสมควรเพราะว่าวันที่ไป
ครับ
ที่โรงแรมชื่อดังที่ ซูริก
บาวโอลัก
บาโอลักเนี่ยนะ
ฮะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่สหรัฐจะเข้าไปเชิญตัว
ครับ
และตั้งข้อหาเนี่ย นักข่าวนิวยอร์กไทมส์ไปนั่งกินกาแฟในล็อบบี้ก่อน
ครับ
หลายชั่วโมง
ครับ
ก่อนที่จะเป็นข่าวเลยนะแสดงว่านักข่าวนิวยอร์กไทมส์ที่เจาะเรื่องนี้เนี่ยได้รู้เบาะแสและก็ได้รายละเอียดก่อนหน้าและไปเนี่ย พร้อมๆกันกับเจ้าหน้าที่ FBI ด้วยซ้ำไปฉะนั้นผมเชื่อว่าเรื่องนี้สื่อสหรัฐโดยเฉพาะนิวยอร์กไทมส์เนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการเปิดโปงเรื่องนี้และผมก็ติดตามอ่านนิวยอร์กไทมส์เนี่ยเขาจะละเอียดมีสีสันมีเบื้องหลังมากกว่าใคร
ครับ ใช่ครับเนี่ยนะครับคุณสุชัยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราคาดการณ์กันว่าเซป แบลตเตอร์น่าจะพอรู้ ว่ามันเริ่มมีการสืบสวนสอบสวน
ครับ
มันเริ่มมีการขุดคุ้ยว่าที่เขาทำไปเนี่ยมีอะไรบ้าง ที่บอกว่าน่าจะพอรู้เนี่ยมีหลายหลายปัจจัย
ครับ
แต่ว่าหนึ่งในนั้นคือความพยายามในการออกมาสร้างภาพบวกให้กับตนเอง คุณชัยทราบไหมครับว่าเซป แบลตเตอร์ทำหนังเกี่ยวกับตัวเองด้วย ทำหนังเกี่ยวกับ FIFA
อย่าลืมเขาเป็นนัก PR
ใช่ครับ
ฉะนั้นเขาต้องมองว่าการสร้างภาพเป็นเรื่องสำคัญมากโดยเฉพาะเมื่อมีกลิ่นตุก่อนหน้านี้หลายปีเนี่ย
ใช่
เซป แบลตเตอร์รู้เลยว่าวิธีการจะกลบเกลื่อนเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะต้องสร้างภาพทางบวกและมีเงินนี่มีงบนี่
ครับ ใช่ครับ
ก็ใช้งบของ FIFA นี่แหละทำเพราะว่าอ้างได้ว่าเป็นการสร้างภาพให้ FIFA เป็นที่น่าเชื่อถือกับชาวโลกจะได้ทำหนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้ก็หนีไม่พ้นว่าต้องเกี่ยวข้องกับตัวประธานด้วย
แน่นอนครับ หนังเรื่องนี้แม้ว่าจะพูดถึง FIFA โดยรวม แต่ว่าประเด็นหลักก็ยังเกี่ยวข้องกับเซป แบลตเตอร์อยู่ คุณผู้ชมลองไป ค้นหา United Passions ครับ แล้วจะได้เห็นตัวอย่างหนัง
นี่
หนังเรื่องนี้เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ FIFA เนี่ยยังไม่ได้เป็นองค์กรที่มีรายได้มากขนาดนี้ แล้วก็พยายามฉายภาพเซป แบลตเตอร์ว่าเป็นคนที่เข้ามา นำสปอนเซอร์
อ่า
ลูกฟุตบอล
อืม
จำได้เมื่อก่อนเตะฟุตบอลโลกกันลูกฟุตบอลก็เตะไม่มีใครสนใจ
ใช่
เดี๋ยวนี้ลูกฟุตบอลยังต้องโปรโมทก่อนจะแข่ง 3-4 ปีว่า ฟุตบอลโลกครั้งนี้เราจะใช้ Adidas รุ่นนี้นะ
เออ
ให้เด็กๆไปแห่กันซื้อแห่กันใช้ก่อน
เพราะว่าก็ได้สปอนเซอร์มาเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยนะครับแล้ว
และหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่เกี่ยวกับตัว FIFA ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็มาเน้นตรงว่าฝีไม้ลายมือของประธานที่ชื่อแบลตเตอร์เนี่ยมาสร้างให้เกิดสีสันสร้างให้ฟุตบอลโลกเนี่ย ยกฐานะขึ้นมาอย่าง ไม่เคยปรากฏมาก่อนทำนองนั้น
ใช่ครับแล้วคนทั่วโลกก็เริ่มได้เล่นฟุตบอล
อืมอืม
จะเห็นภาพเซปแบตเตอร์ไปประเทศไหนสนามบอลก็ไปเริ่มตรงนั้น
ครับ
เยาวชนก็มีอนาคตสดใสเป็นชีวิตประวัตินอกจากเซปแบตเตอร์แล้วก็เป็นของฮาวาลันช์ด้วยแต่ว่าหลักๆเนี่ยเน้นไปที่ของแบตเตอร์ซึ่งคนก็ตั้งคำถามอีก
อืม อ่าฮะ อืม
มันมีใครในโลกที่ทำหนังเกี่ยวกับ กรรมการจัดงานบ้าง
เออ
ถ้าทำหนังเกี่ยวกับนักฟุตบอล
ก็ยังพอ
ทีมฟุตบอลยังพอเข้าใจได้
ดาราเตะเนี่ยนะดาราที่อยู่ในสนามที่คนรู้จักทั้งโลกเนี่ยนะก็ยังพอเข้าใจได้แต่นี่ไม่ใช่
ครับ ฮะ
นี่คือกรรมการคนจัดงาน
กรรมการจัดงาน
และชื่อ United Passions
ใช่ครับ
Legend of Football
ฮะ
ก็คือตำนานแห่งฟุตบอลซึ่งถ้าเป็นตำนานฟุตบอลมันต้องคนเตะคนต้องคนดู
ฮะ
ต้องพูดถึงการพัฒนาฟุตบอลให้กับเยาวชนต่างๆแต่นี่ไม่ใช่
ใช่ครับ30 ล้านเหรียญสหรัฐก็เป็นเงินของ FIFA ที่ลงทุนไปความจริงจะออกฉายในช่วงปีนี้
เออ เออ เออ
เขาคงคาดว่าเป็นช่วงที่กระแสข่าวกระแส PR เนี่ยถาโถมมาที่เซปแบตเตอร์อย่างหนักก็จำเป็นจะต้องมีเชิงรุก
แต่ตอนทำนี่คงไม่ได้มีเรื่องอื้อฉาวจะมีการจับตั้งข้อหาคอร์รัปชันมั้ง
ยังไม่มีปรากฏออกมาแต่ผมเดาว่าเซปแบตเตอร์อาจจะพอรู้แล้ว
อืม อ่า
ว่าอนาคตข้างหน้าเขาอาจจะเจอวิบากกรรมในเรื่องของ
นี่คือแผนสกัด
ครับ
ไม่ให้ข่าวร้ายเนี่ยมาถาโถมมากเกินไปฉะนั้นเอาข่าวดีมากลบบ้าง
Around the 2018
ครับ
แต่ว่าก็ดูเหมือนจะไม่สำเร็จครับ
and 2022 World Cup bids
ครับ
ฉะนั้นขั้นตอน
run by Russia and Qatar.
พอถูกข้อหาเข้าเนี่ย
Sepp Blatter is not under investigation by Swiss authorities,
ก็ ไม่ยอมลาออกตอนแรกอะไรทำให้เซ ปแบลตเตอร์
but under his watch, the organization now faces its biggest challenge yet.
ต้อง ถูกกดดันให้ลาออก
ต้องตั้งคำถามว่าเซปแบตเตอร์ทราบหรือเปล่า
After 17 years at the helm of FIFA, Sepp Blatter's resignation paves the way for a new era in
ว่าตัวเองนั้น อาจจะ ถูกเล่น งานเจอคดี
อืม
นี้
international football.
อืม
ซึ่งมี การพูด
Lee Barker, Al Jazeera.
คุยหลากหลายอย่างแต่ว่า หลายคนวิเคราะห์กันว่าเซปแบตเตอร์พอจะทราบแล้ว
ครับ
แต่ที่ยังไม่ลาออกตั้งแต่วินาทีตอนแรกๆเนี่ยเพราะว่าอยากที่จะชนะเลือกตั้งอีกหนึ่งครั้งเซปแบตเตอร์เนี่ยชนะเลือกตั้งมาแล้ว4ครั้ง
อืม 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 ใช่
ถ้าเกิดว่าช่วงปลายสมัยที่4
ครับ
เขาเจอคดีแบบนี้แล้วเขาลาออกไปเท่ากับว่าจบไม่สวย
อืม
คนก็เลยวิเคราะห์กัน
และเท่ากับว่ายอมรับว่าตัวเองผิดด้วย
ใช่ครับคนก็เลยวิเคราะห์กันว่า สู้เลือกตั้งอีกหนึ่งรอบ
อืม
เอาชนะครั้งนี้มาแล้วก็ลาออกเองดีกว่า
อืม จะเท่กว่า
อาจจะเท่กว่า
อืม
ซึ่งนี่คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์กันแต่
Days ago, Sepp Blatter celebrated his re-election as FIFA president,
ว่าถ้าเกิดตั้งคำถามว่าทำไมถึงชนะเลือกตั้งแล้วยังออกก็มีเรื่อง
despite the best efforts of some, including the Football
ของคดีของเจโรมวาเก้
ใช่
ฮะแล้วชักเบลเซอร์ที่
Association.
อืม
มาซ้ำเติมตอนหลังด้วยซึ่ง 2คดีนี้ก็เป็นคดีใหญ่เพราะว่าเป็น
อืม
But now it's time for Sepp Blatter to go.
มือขวาเป็นคน สำคัญ แล้ว ตอนนี้เนี่ย
He was the great survivor, but no longer.
ทุกข่าวมันเรียกว่ารุมกดดันมาที่เซปแบตเตอร์
แต่จากวันที่ได้รับเลือกตั้งใหม่กับวันที่ลาออกนี่มันห่างกัน4 วันเท่านั้นเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
อะไรคือกระแสหลัก การเปิดโปงผมเชื่อว่าต้องมีคนไปขู่เขาว่าถ้าคุณไม่ออกเนี่ยตอนเนี้ยทาง FBI มีหลักฐานอะไรบางอย่างที่ยังไงยังไงคุณไม่รอดแน่
ครับช่วง 4 วันในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลักๆก็คือเรื่องของเจโรมวาเก้มีแค่เรื่องเดียวเลย
อืม อืม
เซปแบตเตอร์หลังจากที่ชนะเนี่ยก็ยังไปให้สัมภาษณ์กับสื่อของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของตัวเองนะครับก็ยังย้ำอยู่ว่าตัวเองนั้นใสซื่อบริสุทธิ์ไม่เคยเกี่ยวพันกับคดีทุจริตและจะนำ
ครับ อืม
FIFA ไปสู่สหัสวรรษใหม่ทำงานแบบใหม่แต่สุดท้ายก็เจอเจโรมวาเก้มาเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ตัวเองตัดสินใจลาออก
อืม อืม อืม
แล้วหลังจากที่แบตเตอร์ลาออกคนก็ตั้งคำถามใหญ่แล้วว่า FIFA จะไปทิศทางไหนต่อ
ครับ
คนลืมไปแล้ว
อืม
ว่า FIFA ที่ไม่มีแบลตเตอร์เนี่ยเป็นยังไง
ใช่ทีนี้เรามองว่าอนาคตของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือ
ฮะ
FIFA จะเป็นยังไง
ครับ FIFA เนี่ยช่วง 17 ปีที่ผ่านมาดันเป็นช่วงที่เติบโตมากที่สุดด้วยคุณ Suthichai
อืม
เงินมหาศาลไหลเข้าสู่กระเป๋าของ FIFA และไหลเข้าสู่ทุกกระเป๋า
ใช่
ที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลโลก
แล้วก็ฟุตบอลโลกก็กลายเป็นที่คนทั้งโลกเนี่ย
ครับ
ชื่นชมติดตามกลายเป็นประเด็นว่าทุกครั้งที่แข่ง World Cup ฟุตบอลโลกเนี่ย ทุกอย่างหยุดหมดเพื่อจะมาติดตามข่าวคราวนี้
ใช่ครับและคำถามตอนนี้คือ
The high-profile officials, including FIFA's
เปลี่ยนแค่เซปแบตเตอร์เนี่ย พอหรือ เปล่า
อืม
vice
สำหรับ
ใช่
president,
FIFA มัน เละทั้งระบบแล้วหรือเปล่า
are facing a 47-count indictment for
ใช่
คุณ Suthichai ลองยกตัวอย่างมิเชลพลาตินีเป็นศัตรูคู่รักคู่
อืม
แค้น
Law enforcement
อืม
ของเซปแบตเตอร์ตอนนี้
officials did not arrest the president of FIFA, Sepp Blatter,
ตัวเองก็เป็น กรรมการ FIFA ยุคที่เขา มีธุรกิจ
plans to run
คอร์รัปชันกัน
ใช่ใช่นี่จะสมัครไหม
term on Friday.
ก็ยังเป็นไปได้ที่ตัวเองจะสมัครอยู่แต่ก็ต้องไปดูก่อนว่าตัวเองเนี่ยเกี่ยวพันกับการทุจริตหรือเปล่า
เพราะว่ายังไงยังไงก็ไม่รอดนะถ้าสมมติว่ามีการทิ้งร่องรอยเอาไว้ระหว่างที่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการเงินคอร์รัปชันนี่แหละ
ใช่ครับเพราะว่าระหว่างที่เรากำลังล้มเซปแบตเตอร์อยู่เนี่ยกลายเป็นว่า คนที่อยู่ในกระบวนการทั้งหลายเนี่ย เละแล้วก็เจอถาโถมกดดันมาก
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกันว่า เรามาปฏิรูปใหม่เลยดีไหม
อืม
เรายกเลิกวิธีการเดิมๆที่บริหารมา 20 กว่าปีดีไหม
อืม
ทำไมเราต้องมีประธานด้วยเราเปลี่ยนเป็นเอาคนนอกมาช่วยบริหาร
อืม อืม
เราใช้วิธีการใหม่ๆในการทำงานแล้วก็เอาคนใหม่ที่ไม่เคยเกี่ยวพันกับ FIFA ในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเข้ามาทำงานเลยดีกว่าไหม
อืม เอามืออาชีพแล้วก็มีระบบการควบคุมที่ใกล้ชิดเคร่งครัดมากกว่านี้ทำนองนี้แต่ว่าการเลือกตั้งใหม่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ อย่างน้อยต้องมีเวลาอีก 4 เดือนในการทำงานช่วงนี้
ระหว่างนี้ใครบริหาร
ยังต้องเป็นเซปแบลตเตอร์อยู่
โอเครักษาการ
ยังต้องรักษาการอยู่ครับ แต่ว่า อำนาจหน้าที่ต่างๆ อาจจะน้อยลงมาก เพราะว่าเซปแบลตเตอร์บอกลา เจ้าหน้าที่ไปแล้วอาจจะมีแค่ชื่อ แต่ว่าการทำงานเนี่ยก็ไหลไปตามทางของมัน คุณฤทัยย้ำอีกหนึ่งรอบ นี่องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรครับ
ใช่ครับ
มันไม่ได้มีงานอะไรให้ทำมากมาย แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเซปแบลตเตอร์เนี่ย
ใช่ ทำให้มันเป็นธุรกิจใหญ่เลย
ทำให้เป็นธุรกิจขึ้นมาเอง
เป็นบริษัทเลยล่ะ
ฮะ
คล้ายๆกับตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
คนอื่นก็เป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยไปตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะกำหนดชะตากรรมทุกสิ่งทุกอย่างจึงทำให้จากนี้ไปจะต้องมีการจับตา World Cup คราวหน้าปี
2018 ครับ ที่รัสเซีย
2018
ซึ่งก็เป็นโจทย์ใหญ่ เพราะว่าอย่างที่บอกรัสเซียกับสหรัฐอเมริกา ก็เป็นคู่รักคู่แค้น
กลายเป็นการเมืองได้เลยนะเรื่องนี้
กลายเป็นการเมือง
เรื่องเซปแบลตเตอร์กลายเป็นการเมืองระหว่างปูตินกับโอบามาขึ้นมาได้อีกนะ
ใช่ครับ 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 ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็อเมริกาก็จับมือกับอังกฤษ อังกฤษก็เริ่มส่งสัญญาแล้ว เพราะว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ให้กับรัสเซียครั้งนั้น ก็เริ่มส่งสัญญาแล้วว่า
ใช่
เอ๊ะ ถ้าเกิดมันทุจริตมากขนาดนี้ ต้องเลือกเจ้าภาพใหม่ไหม เริ่มมีคำพูดแบบนี้ออกมาแล้ว
ปูตินไม่ยอมแน่ว่าเรื่องนี้ยังไงยังไงนี่นะต้องเป็นคราวหน้าละไม่ใช่คราวนี้แน่นอนและนี่คือเบื้องหลังที่มาที่ไปของเรื่องอื้อฉาวว่าด้วย
ฮะ
FIFA ซึ่งเป็นองค์กรที่คนรู้จักชื่อแต่ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีกลิ่นเน่าเหม็นได้มากถึงขนาดนี้นี่เป็นคอร์รัปชันระดับโลกนะครับแล้วประเทศที่เป็นสมาชิก FIFA ก็มาจากทั่วโลกเช่นเดียวกัน ทำไมจึงปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้และทำไมคนคนเดียว ปกครอง FIFA มา17 ปีเต็มๆทำท่าว่าจะปกครองอีก4 ปีด้วยซ้ำถ้าหากไม่มีเรื่องอื้อฉาวเนี่ยจึงเกิดขึ้นได้ในโลกกีฬาที่ทุกคนเชื่อว่ามีการตรวจสอบเพราะสมาชิกทุกประเทศมีสิทธิ์มีเสียงแต่นี่แหละครับเป็นตัวอย่างว่าในการบริหารลักษณะนี้ถ้าหากไม่มีใครเป็นเจ้าภาพจริงไม่มีใครได้ผลดีผลเสียหรือว่าเป็นผู้ที่เข้ามามีส่วนรับรู้การบริหารจริงๆนี่เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ปิดบังมาได้ยาวนานขนาดนี้และเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับการเปิดเผยเรื่องหลักฐานความชั่วร้ายคอร์รัปชันสินบนรวมถึงการวิ่งเต้นนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นจากนี้ไปเราก็ยังเกาะติดครับว่า FIFA จะพลิกโฉมเจอเรื่องเน่าๆแล้วจะปรับปฏิรูปให้เป็นองค์กรบริหารไม่แสวงหากำไรที่ทำเพื่อกีฬาดังแท้จริงได้หรือไม่และนี่คือ TimelineSuthichai หยุ่นวันนี้ครับ ปรับผังจาก เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่1 มิถุนาเป็น 4 ทุ่มครึ่งวันเสาร์และ 4 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณนพจักรกับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเคนะ